สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาเที่ยวเมือง Deauville นะคะ อันนี้นะคะคือที่จอดเรือนะคะสำหรับคนที่มาอาศัยอยู่ในเมืองนี้นะคะ นี่นะคะ เมือง Deauville นะคะ อ่านี่นะคะ บรรยากาศที่โด Deauville นะคะ ตรงนี้นะคะ เรือที่เข้ามาจอดนะคะ ต้องเสียค่าเช่าจอดนะคะ ทุกลำนะคะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนที่มานะคะ ก็จะชอบมาถ่ายรูปในจุดนี้ เพราะว่าเวลาไม่มีหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะจะสวยมากนะคะ บรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ แล้วก็ตรงข้ามนะคะจะเป็นสถานีรถไฟ สถานีรถบัส แล้วก็สำหรับแท็กซี่นะคะ คนไหนที่อยากใช้บริการนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแหล่งศูนย์รวมใจกลางนะคะสำหรับท่านที่มาจากปารีสนั่งรถไฟมานั่งรถบัสมาจะมาลงตรงนี้พอดีนะคะท่ารถไฟจะอยู่ตรงนี้พอดีตรงข้ามกับตรงนี้จุดนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะที่สังเกตเลยคนที่มาเที่ยวที่เมืองนี้นะคะ ที่ Deauville นะคะจะชอบมาถ่ายรูปที่มุมนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าไม่มีหมอกถ้าแดดออกนะคะ ตรงกันข้ามนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายในจุดนี้นะคะ บรรยากาศดีมากสำหรับออกกำลังกายนะคะนี่นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะคะ จะมาเที่ยวทะเล เพราะทะเลที่นี่สวยมาก และก็น้ำสะอาดมากนะคะ หน้าร้อนนักท่องเที่ยวจะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะไม่มีตึกเลย จะเป็นที่โล่งนะคะเพิ่งจะสร้างใหม่ไม่เกินประมาณสามปีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกอพาร์ตเมนต์แถวนี้นะคะ ที่สร้างใหม่ๆเนี่ยจะแพงมากนะคะ คิดเป็นตารางเมตรนะคะ ถ้าสร้างเสร็จนะคะ แล้วขายนะคะ เป็นห้องเป็นห้อง แล้วก็เปิดหรือเปิดให้เช่านะคะสำหรับช่วงหน้าร้อนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าพักนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เมืองนี้นะคะเอ่อ เอ่อก็ถือว่าเป็นเมืองที่ของราคาแพงนิดนึงนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่านานทีมานะคะก็โอเคอยู่นะคะขนมร้านขึ้นชื่อ กระเป๋าแบรนด์รองเท้าแบรนด์ น้ำหอมนะคะ ที่เมือง Deauville นะคะมีช็อปนะคะลุยวิกตองแอร์เมสนะคะ แล้วก็ร้านน้ำหอมนะคะแล้วก็ร้านขนมดังๆนะคะพวก pâtisserie boulanger นะคะร้านขนมแถวนี้ขอบอกว่าอร่อยมากนะคะ ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงแต่ว่าความอร่อยก็สมราคาสมคุณภาพของเขานะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ผู้คนก็สัญจรไปมานะคะ ตลอดนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรมอีบิสนะคะ ข้างหน้าจะเป็นป้ายบอกว่า Bienvenue à Deauville Bienvenue Normandie นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นนอร์มันดี North นะคะหรือทางเหนือนะคะ นะบรรยากาศนะคะ ใครมานะคะ ไม่ได้เก็บภาพตรงนี้นะคะถ่ายภาพตรงนี้นะคะไว้เป็นที่ระลึกพลาดมากนะคะขอบอกนะคะมุมนี้เวลาหมอก ลดลงนะคะ แดดดีๆแสงดีๆนะคะตรงนี้จะสวยมากนะคะขอบอกนะคะถ้าใครมา Deauville แล้วไม่ได้มาถ่ายภาพจุดนี้นะคะขอบอกเลยว่าพลาดมากนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวนะคะ เก็บภาพตรงนี้ไปไว้เป็นที่ระลึกนะคะสวยมากมุมนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาให้ผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ